สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ถ้าเรามองเห็นนะครับว่าผู้คนในโลกนะมักจะแสวงหาอำนาจนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะไม่อำนาจทางเศรษฐกิจก็อำนาจทางด้านของการเมืองสังคมนะครับเพราะว่าหลายครั้งนะผู้คนในโลกเชื่อว่านะครับการมีอำนาจ การมีตำแหน่งการมียศถาบรรดาศักดิ์การมีสมัครพรรคพวก นะ แต่ไม่ทราบนะครับว่าการได้มาซึ่งนะอำนาจต่างๆเนี่ยนะทางเศรษฐกิจก็ดีการเมืองสังคมก็ดีการมียศถาบรรดาศักดิ์การมีสมัครพรรคพวกเนี่ย ได้มาโดยถูกต้องชอบธรรม ได้มาโดยถูกต้องของศีลธรรมหรือไม่ นะแต่ว่าขอให้ได้มาก่อน แล้วหลายท่านเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อำนาจเหล่านี้จะบันดาลความสุขให้ได้จะบันดาลความมั่นคงปลอดภัยนะครับนะให้ได้ แต่โดยมุมมองส่วนตัวนะครับนะผมเชื่อว่านะและเห็นว่านะครับอำนาจทางการเมืองและสังคมเนี่ยไม่มีทางเสมอด้วยอำนาจศีลธรรม ได้เลยนะครับ หรือจะพูดให้ชัดเจนขึ้นก็คืออำนาจทางการเมืองและสังคมเนี่ยไม่มีทางนะครับที่จะคุ้มครองเสมอด้วยกันกับอำนาจศีลธรรมได้เลย อำนาจศีลธรรมนะครับที่เป็นไป สอดคล้องตามกฎธรรมชาติกฎธรรมดานั่นคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะ แต่ว่าผมเชื่อว่าผู้คนในโลกอีกจำนวนมากนะครับนะผมไม่ทราบจะเรียกว่าอย่างไร บางทีเราจะเรียกว่าความไม่รู้หรืออย่างไรนะหรือว่าถ้าบางทีพูดถึงความไม่รู้เนี่ยก็สัมพันธ์กับคำว่าความหลงนะก็คือความคิดไป นะครับ ความ เชื่อลงไปนะครับว่าอำนาจนะครับที่เราได้มาผ่านทางโครงสร้างต่างๆเหมือนเราอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับบางทีก็แข่งแย่งอำนาจกันในบริษัท นะทุกคนก็จะพยายามขึ้นสูงไปโดยการที่ ได้อำนาจนั้นมานะเพราะว่าอำนาจนั้นมาเนี่ย อำนาจนั้นมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะมีตำแหน่งมีสถานภาพดีขึ้นนะมีอำนาจในการสั่งการมากขึ้นในการควบคุมคน ปกครองคนได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้ ผู้คนก็พยายามจะไต่เต้าให้สูงขึ้นไปในองค์กรบริษัทบริษัทต่างๆนะครับอันนี้เป็นวิธีการสะท้อนให้เห็นนะครับในชุมชนเล็กๆเช่นอาจจะเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วพอขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยนะผู้คนบางทีก็จะหลงในอำนาจนั่นแหละนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามีพฤติกรรมหรือการกระทำเนี่ยที่ไม่ได้เป็นไปตาม ทำนองคองธรรมนะบางทีหลายคนขึ้นไปมีอำนาจในองค์กรบริษัทเนี่ยกลับใช้อำนาจนั้นในการทุจริต คอร์รัปชันบ้างนะครับเล่นสมัครพรรคพวกบ้างนะครับดึงคนที่ขึ้นมาไม่ได้คัดคนดีมีความสามารถมีศีลธรรมขึ้นมาทำงาน แต่คัดเฉพาะคนเก่งซึ่งบางทีหลายครั้งก็จะเป็นการขี้โกงหลายครั้งก็จะเป็น ศรีธนญชัยนะครับในการล่อหลอกล่อลวงผู้คนนะครับหลอกลวงคน นะให้ได้มาซึ่งอำนาจและผลประโยชน์ เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะครับนะผู้คนก็เชื่อว่าอำนาจนะที่ได้มาผ่านทางด้าน ทางการเมืองทางสังคมเนี่ยในบริษัทองค์กรเนี่ย นะครับอันนั้นนะคือสิ่งที่มั่นคงปลอดภัยนะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จยั่งยืนและมีความสุขได้ในโลกนะฮะ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นแตกต่าง นี่ครับที่ผมบอกว่ามุมมองคนเรานะหรือจะบอกว่าทิฏฐิความเห็นคนเราแตกต่าง เพราะสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยผมมองว่าอำนาจของศีลธรรม ความดีงามนะครับ ถ้ามีอยู่ในผู้นำ ที่ขึ้นมาด้วยศีลธรรมนะด้วยความดีงามเนี่ยนะครับด้วยความประพฤติดีงามต่างๆนะที่ถูกทำนองคองธรรมเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะ ทำให้นะครับผู้นำนะผู้ที่ครองอำนาจนั้นเนี่ย ที่มาจากศีลธรรมความดีงามเนี่ย นะครับอยู่รอดปลอดภัยที่แท้จริง นะครับ นะไม่ใช่อำนาจนะครับ ที่มนุษย์เนี่ยนะครับ ติดอยู่ในสมมุตินั้นนะเช่นอำนาจทางการเมืองและสังคม นะ แล้วจึงมองเห็นนะผู้คนทำไมถึงแย่งชิงอำนาจสมมุติกัน อำนาจทางการเมืองสังคมยศถาบรรดาศักดิ์นะครับและสิ่งต่างๆนะพยายามแย่งชิงให้ได้มา เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ เขาคิดว่าสิ่งนั้นอ่ะคือสิ่งที่ดี สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาควรจะมีควรจะได้ นะแต่ว่าเวลามุมมองผมนะ ผมมองไปอีกทางหนึ่งเลย ผมมองว่าอำนาจเนี่ยที่จะทำให้ผู้คนเนี่ย นะครับ สามารถอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ใช่อำนาจที่เปลือก นะทางด้านอำนาจทางการเมืองสังคมสถานภาพยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆแต่มันคืออำนาจจากคุณงามความดีนะอำนาจจาก ศีลธรรมความประพฤติ ที่มันสอดคล้องตามกฎ ธรรมชาติกฎธรรมดากฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์สิ่งนั้นแหละครับจะปกป้องคุ้มครองคนแต่ละคนเนี่ย นะครับให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุขได้ที่แท้จริง นะเห็นไหมวิธีการมองที่แตกต่างเนี่ยแหละครับนะทำให้ผมเนี่ย คือตัวผมเนี่ยนะ จะไม่เข้าไปแข่งแย่งชิงอำนาจ ผมเคยบอกหลายครั้งในคลิปในช่อง YouTube Channel ผมนะ ว่าในระบบพีระมิดเนี่ย ก็จะมีชนชั้นอีลิทชนชั้นนำชนชั้นปกครอง แล้วก็ชนชั้นกลางและล่าง ผมจะบอกทุกท่านฟังว่าไม่ว่าท่านจะเป็นชนชั้นไหน ชนชั้นนำอีลิทชนชั้นกลางและล่างเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่ จะเป็นความสุขที่แท้จริงเนี่ย นะและไม่ติดกับดักไม่เป็นเหยื่อของระบบพีระมิดเนี่ยก็คือการที่เป็นอิสระเสรีภาพที่แท้จริงจากจิตใจนะครับนะใช้หลัก เศรษฐกิจพอเพียงและทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยเป็นทางเดิน เพราะฉะนั้น ท่านจะไม่มุ่งที่จะไต่ขึ้นไปสู่ ชนชั้นบนเอลิท นะครับถ้าท่านไม่ได้เป็นคนที่มีศีลธรรมนะเพราะว่าการพยายามจะไต่เต้าขึ้นไปสู่ตำแหน่งอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นไปเนี่ย โดยที่ไม่มีศีลธรรมคุ้มครองเนี่ยมันเป็นอันตราย นะเพราะว่าไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆนั้นน่ะมันคุ้มครองเราไม่ได้จริงๆมันเป็นของสมมุติทั้งนั้นนะมันในโครงสร้างพีระมิดเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นเลย นะหรือว่าชนชั้นกลางและล่างที่รู้สึกว่าตัวเองแย่ต่ำต้อยอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะถ้าเรามีสติปัญญาเป็นอริยทรัพย์ นะครับเราไม่ติดกับดักเป็นเหยื่อ นะของระบบ เศรษฐกิจการเงินแบบนี้เราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช้ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเป็นทางเดินในการดำรงชีวิตเนี่ย เราก็จะมีอิสระเสรีภาพนะทางเศรษฐกิจการเงินพึ่งพาตนเองได้ เมื่อเราไม่เป็นหนี้สินไม่บริโภคกินใช้มากเกินไปเราก็สบาย นะเราไม่ต้องมุ่งที่จะขึ้นไปแย่งชิงอำนาจทางการเมืองสังคมไม่มุ่งอยากขึ้นไปหาตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆซึ่งคนในโลกส่วนใหญ่จะมองว่าอันนั้นน่ะคือสิ่งที่มั่นคงปลอดภัย แต่ในมุมมองส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันไม่มั่นคงปลอดภัยตราบใดที่เราไม่มีศีลธรรม ที่คู่ขนานไปกับการรองรับ ตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์นั้น อำนาจทางการเมืองสังคมนั้น สถานภาพนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็น แล้วผมก็จะ บอกเล่านะครับนะ ไปสู่ผู้คนในสาธารณชนทั่วไป นะครับว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ใน พีระมิดเนี้ยเป็นชนชั้นไหนอีลิทชนชั้นกลางและล่างเนี่ยท่านสามารถหาอิสระและเสรีภาพได้เสมอ มันอยู่ที่จิตใจมันไม่ได้อยู่ที่เปลือกภายนอกมันอยู่ที่จิตใจ ถ้าเราสามารถหาอิสระเสรีภาพได้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตโดยที่ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ติดกับดักของหนี้สินไม่เป็นเหยื่อของระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เนี่ย นะครับเราก็จะมองเห็นว่า ความอยู่รอดปลอดภัยของเราเนี่ย นะครับมันขึ้นอยู่กับอำนาจศีลธรรมเลย นะเราไม่จำเป็นจะต้องมีเปลือกข้างนอกอะไรมาปกป้องเราเลยอำนาจศีลธรรมล้วนๆนะธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเลยนะนั่นคือสิ่งที่ เล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะครับนะแล้วเราจะได้มองเห็นนะในขณะที่ความวุ่นวายทางการเมืองนะในการ ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเนี่ยนะ FC ผู้รับชมช่องผมเนี่ยสามารถมีทางเลือกทางออก นะครับที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปวุ่นวาย นะครับที่สามารถดำรงอยู่ได้นะอย่างอิสระเสรีภาพที่แท้จริงที่จิตใจ และใช้สติปัญญา ใช้เศรษฐกิจพอเพียงใช้ทางสายกลางนั้นในการดำรงชีวิตอยู่ นะครับอย่างมีความสุข ด้วยอำนาจศีลธรรมที่คุ้มครองเราได้อย่างแท้จริงผมที่บอกว่าไม่มีอำนาจนะทางการเมืองและสังคม ใดนะครับ นะไม่มีอำนาจทางการเมืองและสังคมใดนะครับ นะที่จะคุ้มครองเสมอด้วยอำนาจศีลธรรม หรือเปล่านะครับนะจึงมาแชร์เล่าสู่กันฟังให้ทุกท่านได้ขบคิดเจริญปัญญาในท่ามกลางความปวดหัวทางการเมืองสังคมและวิกฤต ทั่วโลกในขณะนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ